โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการตะลุยโรงหมอนะครับวันนี้เดี๋ยวมาที่นี่กันก็รอคุณติ๊กอยู่นะฮะไม่ทราบ ท่านผู้ชมครับ เหมือนว่าเห็นคุณติ๊กอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมฮะ เฮ้ยติ๊ก
อะไร
รายการมาแล้ว
อ้าวมาแล้วเหรอ
สวัสดีท่านผู้ชมแล้ว
เออครับ
เฮ้ยมาอะไรรีบถูฟันเลยตรงนี้เนี่ย
อ้าวก็รีบมาไง
รีบ
รีบมาก็เลยเรียกรีบ
เดี๋ยวเอาสำลีอุดหูไปทำไมเนี่ย
อะไร อ้าวไม่รู้อะไรอีกแล้วเดี๋ยวน้ำเนี่ยมันกระเด็นเข้าหูใช่ไหมหูเป็นน้ำหนวก อืมคิดไม่รู้
เฮ้ยไปคุยกับหมอเลยเนี่ยเรื่องนี้ดีแล้วหูน้ำหนวก
อืม
เอาเลยไปไปไป เดี๋ยวนี้ จะทำอะไรเนี่ย
อืม
คนคน บ้าหรือเปล่า
อ้าว
ท่านผู้ชมครับไม่เป็นไรเดี๋ยวพอละใส่เสื้อเลยใส่เสื้อเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านผู้ชม อะไร เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ผมว่าท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมตามไปครับเชิญครับ
เอาล่ะครับท่านผู้ชม รายการตะลุยโรงหมอวันนี้จะมาคุยกับคุณหมอถึงเรื่องโรคหูน้ำหนวกกันครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังจากคุณหมอกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
นายแพทย์ประพันธ์เหมรุ่งโรจน์ผู้เชี่ยวชาญสาขาหูคอจมูก
เคยคุยกับคุณหมอทีหนึ่งแล้วตอนนั้นเรื่องไซนัสอ่า
ครับ วันนี้ก็เลยมีปัญหาครับเราทะเลาะกันนะครับผมแปรงฟันอยู่ครับ
อ่า แปรงฟันน้ำกระเด็นเข้าหูไม่ได้ทะเลาะเรื่องนั้นนะคุณหมอฮะ
ผมไม่ ฮะมันครับ
แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวเอาเอานี่อุดหูไว้กลัวหูน้ำเข้าหูแล้วเป็นหูน้ำหนวก
ฮะ
จริงหรือเปล่าฮะคุณหมอฮะ
ก็ถ้าเป็นคนปกตินะครับซึ่งแก้วหูไม่ทะลุแก้วหูปกติเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าจะเกิดหูน้ำหนวก
ครับ อ๋อ
ครับครับ
อืม แล้วตกลงแล้วโรคหูน้ำหนวกนี่มันมันมันเกิดจากอะไรฮะ
หูน้ำหนวกนี่ตาม คำจำกัดความนี่คือการติดเชื้อของหูชั้นกลาง นะครับ
ตรงไหนครับคุณหมอฮะหูชั้นกลาง
หูของคนเราเนี่ยจะแบ่งเป็นสามชั้นก็คือหูชั้นนอกก็ประกอบด้วยใบหู
ครับ
นี่ใบหู
แล้วก็ช่องหู
ฮะ
นะครับช่องหูชั้นนอกมาก็มาสิ้นสุดตรงแก้วหูแก้วหูคือกลมๆอันนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
เข้าไปจนถึง ถึงลึกกว่าแก้วหูเนี่ยก็จะเรียกว่าหูชั้นกลางซึ่งหู
ครับ
ครับ
ชั้นกลางจะประกอบด้วยแก้วหูแล้วก็กระดูกหูซึ่งเราเราก็เรียนมาแล้วว่ามีกระดูกค้อนกระดูกทั่งกระดูกโกลน
ครับ
อืม
ก็ต่อกันเป็นคล้ายๆกับ
เหมือนในตีกลอง
มันจะมีจอยมีข้อต่อนะฮะต่อกัน
ฮะ กระเดื่องกระเดื่องคุณหมอกระเดื่องกระเดื่องกองใหญ่ตุ๊กตุ๊กตุ๊กเอออย่างนั้นอย่างนั้น
ใช่ ครับ ก็หลังจากหูชั้นหลังจากกระดูกค้อนกระดูกข้างกระดูกโกลนเนี่ย
ฮะฮะ ครับ ครับ
ครับ
ก็จะเป็นหูชั้นในละซึ่งหูชั้นในลักษณะก็จะเหมือนกับก้นหอย
อ่า
อ๋อครับ
แบ่งออกเป็นสองส่วนนะฮะ
ครับ
ส่วนแรกก็เป็นที่เกี่ยวกับการรับการได้ยิน
ครับ
ครับ
ส่วนที่สองนี่เกี่ยวกับการระบบการทรงตัว
ฮะ
ปัญหามันอยู่ที่หูชั้นกลาง
ครับ
ครับ
ก็คือการติดเชื้อที่ช่องหูชั้นกลางไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อไวรัสโดยมากเนี่ยจะเป็นเชื้อแบคทีเรียส่วนใหญ่จะเป็นจากการเป็นหวัดเพราะว่าท่อที่
ฮะ
เราเรียกว่า Eustachian tube
ฮะ
ครับ
มันจะต่อระหว่างหูชั้นกลางช่องช่องหูชั้นกลางท่อนี้ก็ต่อมาลงที่คอเรานะฮะจะมาเปิดบริเวณหลังจมูกเนี่ยเราดูรวมๆก็คือมาเปิดที่คอ
ครับ
เหนือเหนือตรงเพดานปากเราเวลาเป็นหวัดเนี่ยเยื่อบุในคอในจมูกก็จะบวมเยื่อบุที่รูระบายความดันตรงนี้ท่อนี้ก็จะบวมด้วย
ครับ
ครับ
ก็จะทำให้มันเกิดการตีบแล้วก็การการระบายของเสียอะไรพวกนี้จะเสียไป
ฮะ ครับ
ก็แล้วโดยเฉพาะเชื้อโรคจากหวัดเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปในช่องหูนี้ได้ด้วย
ครับ
ทีนี้เข้าแล้วการขับอะไรพวกนี้
เป็นแบคทีเรียมาเนี่ยอ๋อครับครับ
การขับถ่ายของเสียมันผิดปกติเพราะว่ามันบวมเนี่ยมันก็จะติดเชื้ออยู่ในหูชั้นกลาง
ครับ
อ๋อครับ
อืม
อย่างที่ทราบกันแล้วนะครับว่าหูของคนเรานั้นแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกัน ซึ่งเจ้าโรคหูน้ำหนวกนี้จะเกิดขึ้นที่หูชั้นกลางครับ โดยเกิดจากเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสต่างๆที่มาจากการเป็นหวัด เพราะเนื่องจากหูของเรานั้นจะมีท่อปรับความดันอากาศซึ่งต่อจากหูชั้นกลางลงมาที่คอ และเมื่อคนเราเป็นหวัดมากๆเข้าก็จะทำให้เยื่อบุที่ท่อนี้บวมตีบจนไม่สามารถระบายของเสียออกจากหูได้ และอาจมีเชื้อโรคจากหวัดลามเข้าไปในหูทำให้ติดเชื้อได้นั่นเองครับ
ทีนี้เนี่ยก็อันนี้คือแบบว่ามันเกิดจากภายในถูกไหมฮะหมอฮะหูน้ำหนวกเนี่ย
ครับเกิดเกิดจาก
ถูกไหมฮะเกิดจากภายในเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับแก้วหูมันทะลุน้ำไหลออกมาไหมฮะ
มีครับโดย
มันไหลทางไหนเพราะเพราะแก้วหูมันก็
แก้วหูก็ตอนแรกยังไม่ทะลุโดยโดยการดำเนินโรคเนี่ยเราเราจะแบ่ง หูน้ำหนวกเป็นแบบเฉียบพลันกับแบบเรื้อรัง
ครับ
อ๋อครับ
เราเลยจะพูดถึงแบบเฉียบพลันก่อนแบบเฉียบพลันเนี่ยพอเริ่มต้นมีการติดเชื้อที่หูชั้นกลาง
ฮะ ครับ
ครับ
นะครับก็จะทำให้เยื่อบุ
อันนี้
ในหูชั้นกลางเนี่ยบวม
ครับ
อืม
พอบวมก็จะทำให้มีเกิดการขับของพวกของเสียมันก็ออกมาเป็นเมือกเมือกก็คือน้ำหนวกนะฮะสีออกจากจะออกเหลืองๆอะไรพวกนี้ข้นๆขับออกมาจากพวกท่อพวกต่อมอะไรที่
ครับ
ฮะ
ที่อยู่ภายในเยื่อบุหูชั้นกลางอยู่แล้วนะฮะ
อ่า
อพอ ขับออกมาขังอยู่ในหูชั้นกลางเนี่ย
ครับ
มันก็จะดันเกิดความดัน จากน้ำที่ขังอยู่เนี่ย
ฮะ
เนื่องจากเยื่อแก้วหูเนี่ยบางมาก
ฮะ
พอเกิดความดันมากๆเข้าก็จะดันจนแก้วหูทะลุ
โอ้
พอแก้วหูทะลุเนี่ยน้ำหนวกก็จะไหลออกมา
น้ำก็มาไหลมา
นี่แหละ
อ๋
ใช่
นี่แหละนี่แหละ
อ
อุ้ยแสดงว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเป็นหูน้ำหนวกถึงขั้นว่ามีน้ำไหลออกมาแล้วนี่แสดงว่าแก้วหูมันต้องทะลุไปแล้ว
ใช่ต้องทะลุแล้ว
ถูกไหมคุณหมอฮะ
ครับ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าต้องปวดก่อน
ก็ต้องปวดมากครับแล้วก็
ปวดมากด้วยเหรอครับหมอ
เพราะว่าแก้วหูเนี่ยบางมากแล้วมีเส้นประสาทรับความรู้สึกมาเลี้ยงอยู่ในอยู่บนแก้วหู
ครับ
พอพอเหมือนกับเวลาเรามีความดันเกิดขึ้นในหูชั้นกลางเนี่ย
ฮะ
มันก็จะปวดปวดมาก
ปวดปวดมากมันจะคืนดีเหมือนเดิมไหม
อันนี้ ถ้าได้รับการรักษาโดยยาปฏิชีวนะที่ถูกต้องแล้วก็พอเพียงนะฮะ
ครับ
ฮะ
น้ำเนี่ยจะค่อยๆแห้งไปเพราะว่าการติดเชื้อมันจะค่อยๆถูกยาปฏิชีวนะทำลายเชื้อโรคไป
ฮะ
ก็น้ำจะค่อยๆแห้งแล้วก็หูเนี่ยก็เยื่อแก้วหูเนี่ยที่ทะลุอยู่
ฮะ
ก็มีสิทธิ์ที่จะปิดเองมาก
มีสิทธิ์กลับมา
ปกติ
ปกติได้เราจะรู้ได้ไงว่าคนนี้มีโอกาสเป็นหูน้ำหนวกต้องรอให้มันไหลออกมาก่อนนะฮะ
ไม่ละครับ
แล้วส่วนมากก็ส่วนมากก็จะมันไหลแล้วถึงสันนิษฐานว่าเนี่ยเป็นหูน้ำหนวกใช่ไหมฮะ
ก็
ถ้าไหลแล้วไม่ต้องสันนิษฐานแล้วมั้งนะคุณหมอนะ
ถ้าถ้าไหลก็ชัวร์แล้วนะ
ถ้าไหลก็ชัวร์แล้วแต่ว่าถ้าเกิด
เออ ผมเคยเห็นเพื่อนเพื่อนเด็กๆอ่ะตอนเด็กๆอ่ะเฮ้ยหูเป็นน้ำหนวก
ฮะ
ถูกต้องเพราะว่าเด็กเนี่ยจะเกิดหูน้ำหนวกง่ายกว่าผู้ใหญ่
ใช่ไหมฮะ อ๋อ
เพราะเพราะอะไรฮะ
เพราะว่ามีหลายปัจจัยนะฮะ
ฮะ
นี่อธิบายรวมๆก็คือเด็กเนี่ยเขา ร่างกายเขายังเล็กกว่าผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นไอ้ท่อปรับความดันตัวนี้ที่เราเรียก
ครับ
ครับ
Eustachian tube เนี่ยขนาดก็จะเล็กกว่า
ครับ
สั้นกว่า
อืม
แล้วก็
โอ้ด้วยสรีระเขาด้วยอะไรด้วยนี่นะฮะ
ใช่เวลาเวลาเกิดเป็นหวัดขึ้นเนี่ย
ครับ
บวมนิดบวมหน่อยเนี่ยมันก็พร้อมจะปิด แต่โดยรวมๆคือเด็กเนี่ยร่างกายอ่อนแอกว่าเพราะภูมิคุ้มกัน
ผมก็ผม
ยังไม่ดีเท่าผู้ใหญ่นะฮะโอกาสติดเชื้อก็ง่ายกว่าผู้ใหญ่
ครับครับครับ ครับ
ครับ
อันนี้เราจะแยกถ้าเด็กเล็กมากๆบางทีเขาบอกไม่ได้
ครับ
ถ้าเขาบอกไม่ได้แล้วเขาจะจับหูขยับหูอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเขาอาจจะเกิดการไม่ได้ยินแล้วไง
ฮะ เออ
ใช่เนื่องจากว่าเขาจะปวด
แบบแบบหูอื้อไงเขาปวดเออ
ปวดหรือหรือรำคาญนะเด็กเล็กมากๆนะทารกเนี่ยนะฮะแล้วก็มีไข้ขึ้นหาสาเหตุไม่ได้อันนี้ต้องสันนิษฐานก่อนว่านี่น่าจะมีหูน้ำหนวก
ฮะฮะ ฮะฮะฮะ เด็กแต่ผมว่าถ้าเด็กมีปวดหูนี่เขาต้องงอแงนะคุณหมอเนาะ
ใช่ต้องงอแงไม่สบายตัวเพราะปวดปวดมาก
นะฮะ ไม่สบายตัวเนี่ยร้องแล้วล่ะมีแบบแบบแบบไม่เฉียบพลันเป็นแบบเรื้อรังหรืออะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ครับ มีครับคือในคนที่เป็นหูน้ำหนวกอยู่บ่อยๆ
ฮะ
ครับ
คือแก้วหูเนี่ยถ้าทะลุเกินเกินสามเดือนเนี่ยเราก็จะวินิจฉัยว่าเนี่ยเป็นหูน้ำหนวกเรื้อรังแล้ว
อืม
หูน้ำหนวกเรื้อรังก็ยังต้องแบ่งออกเป็นสองชนิดอีก
อ๋อเหรอฮะ
อ่าฮะ
มีชนิดที่ไม่อันตรายกับชนิดที่อันตราย
อาการแบบว่าไม่อันตรายกับไม่อันตรายนี่คือไงครับคุณหมอครับแบบ
คือไม่อันตรายนี่ก็
แบบเรื้อรังแบบไม่อันตรายอ่ะ
ครับถ้าไม่อันตรายก็คือแก้วหูไม่ปิดเองก็ บางครั้งนี่ก็จะมีน้ำหนวกไหลออกมาแต่มาหาหมอทีก็
ครับ
ก็ได้ยากลับไปหยอดหูยาไปยาปฏิชีวนะไปกลับไปรับประทานเนี่ย
ครับ
หรือเป็นหวัดเนี่ยก็ก็จะน้ำหนวกก็จะไหลแล้วก็เกิดการติดเชื้อที่หูชั้นกลาง คราวนี้ คนพวกนี้นี่ก็เวลาเวลารักษาเนี่ย ถ้าไม่ปะแก้วหูไม่ซ่อมแก้วหูให้มันติดเนี่ยนะโดยการผ่าตัดเนี่ย
ครับ
ครับ
ก็จะไม่หายก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยเป็นเรื้อรังแก้วหูทะลุน้ำเข้ามาไหลเป็นหวัดเมื่อไหร่หรือปั่นหูด้วยไอ้ ที่คัตเติ้ลบัดสกปรกเมื่อไหร่เชื้อโรคเข้าก็จะเป็น
เป็น
อ๋อ
นะครับ
โอ้
แต่ก็ไม่อันตรายเพราะรักษาด้วยยาทีไรก็หยุดทุกทีเหมือนกัน
ครับครับ
ผมเพิ่งรู้ว่านี่ แก้วหูปะได้ด้วยนะฮะ
ได้ครับ
อ๋อ
ทำได้ด้วยการฉีดยาชานะฮะ
อ๋อเหรอฮะ
จริงป่ะ
จริง
ตากระพริบอยู่เนี่ยนะคุณหมอนะ
แล้วผ่า
ฉีดยาชาเพราะว่าไม่สลบไง
ๆฉีดเข้าไปในช่องหู
ฉีดในช่องหู
ใช่ให้
หมอครับวันนี้เราลองผ่าคุณติ๊กดูสัก
ไม่ไม่ไม่ต้องอย่าใกล้อย่าใช้คำว่าผ่าใช้คำว่าตรวจดีกว่าถ้าใช้ผ่ารุนแรงมากแล้วเข็มแทงเขาไม่ได้หูอีก
ใส่ช่องหู แบบเรื้อรังและอันตรายนะ
แบบเรื้อรังและอันตรายเนี่ย อันนี้ซีเรียส เพราะว่าการทะลุของแก้วหูเนี่ย
ครับ
อันอาจจะมีขนาดใหญ่หรืออาจจะเป็นบังเอิญว่าไปอยู่บริเวณขอบขอบถ้าเกิดโชคร้ายบังเอิญว่าไปเป็นแบบนั้นทะลุตรงขอบขอบ
ครับครับ
มันสามารถที่จะ
ยังไงฮะ
ผิวบริเวณที่ช่องหูชั้นนอก สามารถที่เจริญเติบโตเข้าไปอยู่ในช่องหูชั้นชั้นกลาง อยู่ผิดที่เมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะทำให้เกิด การติดเชื้อที่รุนแรงเกิดขึ้น อาการจะคือน้ำหนวกเนี่ยจะไหลไม่ค่อยหยุด
อ๋อเหรอฮะ
และกลิ่นก็ก็ค่อนข้างเหม็นด้วย
เหม็นด้วย
อ๋อเหรอฮะ
เนื่องจากว่ามันมีถุงที่สร้างขึ้นคล้ายๆกับผิวที่ชั้นนอกที่งอกเข้าไปจะสร้างเป็นถุง
ครับ
ถุงนี้มันมีเชื้อโรค
อ๋อ
แล้วทำให้ติดเชื้อลามทั้งหูชั้นชั้นกลาง บางครั้งเนี่ยเป็นนานๆเป็นหลาย ๆ ปีเนี่ยมันทำมันทำลายจนกระทั่งกระดูกหูชั้นกลางเนี่ยกร่อน
อืม
พอกร่อนไปเนี่ยกระดูกสมมติกระดูกไม่ต้องหายทั้งชิ้นเลย
ครับ
หายบางส่วนเนี่ยแล้วมันไม่เชื่อมต่อกันเนี่ยมันก็ส่งสัญญาณ
ส่งสัญญาณไม่ได้
ไม่ได้ละอันนี้ก็จะการได้ยินเสียไปเยอะ
เออเออผ่าตัดช่วยไม่ได้เหรอครับหมอ
ผ่าตัดได้โดยการแต่ผ่าตัดก็ยุ่งเป็นผ่าตัดใหญ่นะฮะต้องกรอกระดูกที่ติดเชื้อออกนะครับ แล้วก็ที่ว่าอันตรายคือเราจะสังเกตว่าเนี่ยมันอยู่หูชั้นกลางของเราเนี่ยข้างบนคือสมองนะฮะ
ครับ
นะครับ แล้วก็
คนหอย
ในบริเวณหูชั้นกลางเนี่ยจะมีเส้นประสาทที่มาทำให้หน้าเราขยับได้นะฮะ
ครับ
อืม
มันจะวิ่งผ่านที่หูชั้นกลางทำลายหรือติดเชื้อ
ขยับเลยนะฮะ
แล้วมีผลยังไงฮะ
เอาหน้าไป
หน้าไม่ขยับข้างก็หน้าเบี้ยวข้างหนึ่งแต่ที่น่ากลัวกว่านั้นนะคือ
ฮะ
เอ่อเวลา ไอ้ก้อนที่ว่าติดเชื้อเนี่ยนะ
ครับ
เขาจะกินจนกระทั่งกระดูกเนี่ยกร่อนบางทีเขาทะลุเข้าไปที่ที่
สมอง
ใช่
โอ้โหเรื่องใหญ่เลยท่านี้
เรื่องใหญ่ก็อาจจะบอกบอกก็คือติดเชื้อที่ เขาเรียกว่าน้ำไขสันหลัง แล้วที่อันตรายกว่านั้นคือ มันทำให้เกิดฝีที่สมองได้
เอาอีกแล้ว
อันนี้มีโอกาสเสียชีวิต
บ่งยังไงเป็นฝีที่สมองเนี่ย
โอ้โห
ผ่าแล้วเอามือล้วงเข้าไป
โอ้โห
โอ้โหเรื่องใหญ่จริงๆนะฮะ
เรื่องใหญ่
คุณหมอเวลาตรวจนอกจากถามอาการหรืออะไรเราเราตรวจโดยยังไงฮะส่องกล้องเข้าไปไหมหรือว่า
เราส่องกล้องตรวจดู
อ๋อเหรอฮะ
เอาเหรอ
ครับ
เอาไง
น่าดูสิ
เอาไง
ขอดูหน่อยก็วันนี้เขาบอกยังไม่เคยดูในหูเลยผมอ่ะคุณหมอครับเดี๋ยวดูทั้งสองคนเลยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวดูคุณติ๊กก่อน
เอ๊ะทำไม ต้องเราก่อนนะ
อ้าว
ก็ก็เห็นก็ตกใจเลยนะเนี่ย
ตกใจทำไม
พี่ก่อนก็ได
จะไปกลัวอะไร
้ พี่ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
กลัวใช่ไหม
ไม่เยอะคนเยอะ แต่พี่ก่อนนะดีแล้ว
ขอดูหน่อยนะคุณหมอฮะเชิญครับ
ตามสบายไปครับ
หลังจากคุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้วพิธีกรของเราก็จะขอเข้ารับการตรวจกันล่ะครับ ซึ่งงานนี้คุณซูโม่กิ๊กจะเข้ารับการตรวจเป็นคนแรก โดยมีคุณติ๊กเพื่อนรักคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆเลยล่ะครับ
มีดผ่านี่เลยใช่ไหมหมอ
บ้ามีดผ่าทำไมเราเขาส่องหู
ใช่ไหม อ๋อเหรอ
ตรงนั้นไส้ติ่งครับ
อ๋อเหรอ
โธ่ คุณนี่ก็
อีกเห็นไหมน่ะเห็นไหม
เห็นแล้ว
โอ้โห
ไหนฮะคุณหมอฮะนี่นี่คือ
นั่นก็คือแก้วหู
นี่คือแก้วหูผมนะฮะ
แก้วหู
ใช่ครับไอ้ที่เป็นขีดขีดนั่นคือกระดูกกระดูกหู
โอ้ คิดคิดคิดไหนฮะเนี่ยฮะ
นั่นแหละครับใช่ที่มีเส้นแดงๆเป็นเส้นเลือดเลี้ยงอยู่
อ๋อ
เนี่ยฮะ
นั่นแหละกระดูกหูครับ
โอ้นี่คือกระดูกหู
เดี๋ยวเราเราฟรีซภาพไว้ก่อนแล้วค่อยชี้นะฮะ
ครับ
ก็ ตรงนี้นะฮะ
ฮะ
โดยวงกลมนี่ก็คือแก้วหูนะครับ
ครับครับ
ที่เห็นรอบๆเนี่ยก็คือผนังหูชั้นนอก
อืม ครับครับที่คุณหมออธิบายเมื่อกี้นี้
นะครับ แก้วหูนี่ปกติเพราะว่าใสแล้วก็มีสะท้อนแสงได้ปกติแล้วก็ไม่มีรูทะลุนะครับ
ฮะอื
อันนี้คือปกติดี
ม
ปกติดี
อ่าเรียบร้อย
อ่าอันนี้ถ้าเป็น ของคุณติ๊ก
อะไร
ต้องตามคุณติ๊กมั้งใช่ไหมคุณหมอฮะ
ใช่ใช่
มา
อ่าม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 า
แล้วก็มาถึงตาคุณติ๊กกันบ้างครับ แหมพอรู้ว่าไม่เจ็บตัวเนี่ยกล้าขึ้นมาเลยนะครับคุณติ๊ก
เจ็บหรือเปล่าครับ
ไม่เจ็บนะ
อ๋อนี่หูโอ้หนังหน้าเมื่อกี้หนังหน้านะครับท่านผู้ชมครับ
ตกใจ
โอเคชัดละแล้วเราฟรีซภาพไว้นะฮะ นี่ก็คือวงกลมนี่คือแก้วหูจะเห็นว่าสีบางขาวใสมีแสงสะท้อนออกมาได้นะจากไฟที่ไฟจากกล้องนะครับ
ครับ อืม อืม ฮะฮะ
ครับ
ก็ปกติดี
ปกติดีไม่มีอาการทะลุ
ไม่มีครับ
เออคุณหมอฮะเรามีภาพของคนที่ ที่เขามีปัญหาเรื่องพวกนี้ไหมฮะคุณหมอฮะ
มีครับมีครับนี่ก็ตัวอย่าง
ไหนฮะคุณหมอฮะ ฮะ
คือจะเห็นว่ามีน้ำหนวกไหลออกมาเห็นบริเวณนี้ไหมที่เต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
ครับ
อ่า
ครับครับ
น้ำมันดันออกมาจากรูนะฮะ
อ่า
อ๋อ
อ๋อเหรอฮะ
โอ้โห
ครับ มีฟองอากาศผุด
นี่
อ่
ปุ๊บปุ๊บออก
ฮะ
าอ่า
มานะฮะ
ท่านผู้ชมดูนะฮะต่างกว่าต่างกว่าในภาพของผมเมื่อกี้เยอะเลยเนาะ
แล้วแล้วก็ไม่ไม่เห็นลักษณะของแก้วหูที่ชัดเจนอะไรเลย
ฮะ ครับ ครับ
คราวนี้หลังจากที่ผมใช้ เครื่องดูดหนองออกไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยคุณหมอฮะ
นี่คนเดียวกันหลังจากที่
ครับ
ครับ
ดูดหนองออกไปแล้วก็จะเห็นว่าแก้วหูมีรูทะลุอยู่
ครับ
ครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ
ครับแล้วก็จะเห็นว่ามันบวมแล้วก็หนาตัวขึ้นมานะแล้วก็แดงด้วย
อืม ครับ ทีนี้คุณหมอจะให้คนทางบ้านเขาดูแลรักษาตัวเองไงฮะเกี่ยวกับเรื่องของ หูน้ำหนวกช่วงนี้คนเป็นหวัดบ่อยด้วยนะคุณหมอนะ
ใช่อากาศเปลี่ยนแปลง
ครับ
มันสรุปมันเกี่ยวพันกันเหมือนกันนะฮะเนี่ย
ใช่ครับก็สาเหตุหลักๆก็คือเป็นหวัดนี่แหละฮะเพราะฉะนั้นช่วงที่
อืม
เราหน้าอากาศกำลังเปลี่ยนฤดู
ครับ
ครับ
เชื้อหวัดกำลังระบาดเนี่ยเราก็ต้องดูแลตัวเองนะฮะพักผ่อนให้พอกินอาหารให้ครบทุกหมู่ออกกำลังนะครับ
อืม ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าทำถึงขนาดนี้แล้วยังติดเชื้อหวัดอยู่เนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองอีกก็คือหมายถึงว่าถ้าเรารู้สึกรู้ตัวแล้วว่าเราเริ่มเป็นหวัดแล้วอาการไม่ค่อยดีแล้วไข้สูงเริ่มปวดหูหูอื้อ
อืม ครับ อืม ครับ
ก็คงต้องรีบมาหาหมอแต่เนิ่นๆนะฮะเพราะว่าถ้ายังสมมุติเราเป็นเนี่ยเราเริ่มปวดหูหูอื้อเนี่ยเรามาหาหมอก่อนเราเรารับประทานยาปฏิชีวนะเข้าไปทันเนี่ยนะบางครั้งหูไม่ทะลุนะ
อืมครับ
แก้วหูก็จะไม่ทะลุแล้วก็มันก็จะค่อยๆแห้งไปแล้วก็หูน้ำหนวกก็หายไปโดยที่แก้วหูเราก็ไม่ทะลุ
ครับ
อ๋อ
อืม
โอเค
ก็จริงๆแล้วก็คืออย่างที่คุณหมอบอกนะฮะก็คือดูแลรักษาสุขภาพบางคนอดหลับอดนอนด้วยไง
ครับ
ทำงานหนักแล้วอดหลับอดนอนด้วยโดยเฉพาะยิ่งน้องๆเด็กๆนะ
เด็กๆอ่าเด็กๆเนี่ยสำคัญ
อยู่ในที่ที่แบบว่าค่อนข้างจะเสี่ยงต่อการติดเชื้ออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
การเป็น ครับ
ในที่แออัดแต่ว่าอย่างนั้นเถอะนะก็ต้องระวังตัวกันด้วยนะใช่ใช่วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะฮะนะขอบคุณครับคุณหมอครับ
อ่า โรงเรียนในโรงเรียนอ่า ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ครับ
มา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 
ไป
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลทุกสาขาความเชี่ยวชาญของเราเพื่อดูแลคุณ